พาชมโรงเรือนบอนสีกันนะจ๊ะ นี่ ที่นี่คือ สวนบอนสี สิริวัลบอนสีค่ะ มาชมโรงเรือนกันนะคะว่าตัวนี้นะคะ คุณป้ามกับคุณยุ้ยนะคะ เขาทำโรงเรือนกันแบบนี้ ด้านบนเขาก็จะขึงสแลนเอาไว้นะคะ ก็คือทำเป็นโครงเหล็กแบบนี้นะคะ เพื่อขึงสแลน เสร็จแล้วเขาก็ใช้เป็นแบบท่อ PVC นะคะ ในการที่จะขึ้นโครงบอนสี เทพื้นด้วยทราย แล้วก็ตามต่อด้วยหิน นะคะทำทางเดินด้วยอิฐบล็อกแบบนี้นะคะ ก็มีความสวยงามละลานตามากๆเลย ตัวถาดรองนะคะ ก็จะใช้เป็นถาดรองพลาสติกแบบนี้ค่ะ รองน้ำเอาไว้นะคะ แล้วก็ ให้น้องบอนสีทุกๆต้นนะคะ อยู่ในนี้ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ เป็นไอเดียที่ดีในการที่จะทำโรงเรือนบอนสีแบบให้เราได้ใกล้ชิดกับบอนสีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องก้มต้องเงยด้วยนะคะ แบบนี้ ใครมีพื้นที่เนี่ย น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ประตูก็ทำเป็นประตูเปิดปิดแบบนี้ด้วยท่อ PVC นะคะ ใช้พลาสติกในการที่จะ มุงรอบโรงเรือนเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย ลองนำไปปรับใช้กันนะคะ ไอเดียนี้ ยกเครดิตให้ สิริวัลสวน ยกเครดิตให้สวนบอนสีสิริวัลบอนสีนะคะ เพื่อนๆลองนำไปปรับกันนะ วัสดุปลูกโดยส่วนใหญ่นะคะ เขาจะใช้เป็นใบก้ามปู ผสมกับ ดินหมักใบก้ามปูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้อมพาไปดู ตัวดินเวลาผสมนะคะ เขาก็จะใช้เป็นดินผสมใบก้ามปูแบบนี้ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วใบก้ามปูก็จะเป็นใบก้ามปูที่นำผึ่งแดด นะคะ แล้วก็ตากให้มีความเปื่อยยุ่ยนะคะ ไปดูกัน แบบนี้นะคะก็คือซื้อมาเป็นกระสอบกระสอบนะคะ ทางสวนเขาก็จะเทตากแดดตากฝนให้มันเปื่อยยุ่ยแบบนี้ไปเลยนะ เป็นใบก้ามปูนะคะ หลักๆเลยที่ทำให้สีใบของบอนสีมีความเข้มด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ โรงเรือนนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ ที่วันบอนสีเขาก็จะทำเป็นโรงแบบนี้นะคะด้านก็จะมีอีกหลายโรงเลยค่ะ นี่นะเพื่อนๆก็สามารถกดติดตามนะคะ เพจ สิริวัลบอนสีได้นะคะ เดี๋ยวป้อมทิ้งลิงก์เบอร์โทรไว้ให้นะคะ แล้วก็ ลิงก์เพจด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ